นะอ้าวไหนๆก็ไหนๆเรามาปิดท้ายด้วยเพลงชาติของเราอีกเช่นเดิม
ครับ เพลงอะไรครับ
เป็นเพลงเอ่อเป็นเป็นเพลงชาติของเราทุกคน
เพลงชาติอ่ะ แล้วดูดิ
เพลงอะไรครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ไอตอนกลางวันเนี่ยมันยังมีคนช่วย
อืม
ตอนนี้ผู้หญิงตัวคนเดียวเลย แล้วเพลงธีมเนี่ยมันมีผู้หญิงร้องตั้งเยอะตั้งแยะ แบ่งท่อนกันไหม
พี่รู้
ไม่ใช่ปัญหาพี่ภาค
ตุ้ยใช่ไหม
พี่ตุ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะร้องช่วยพี่พาดเช็คก่อนครับ
คือ
เอาดนตรี แต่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 
ไอเดี๋ยว
มั่นใจหรือยัง
น้องออฟ น้องออฟก็ไม่ได้สงสารคืนนี้มันเลยเนี่ย
มั่นใจยัง
เอา
เค้กขัดเจ้าคืนนี้มันเป็นยังไง
ท่านี้เป็นท่าอะไรที่แบบว่าใช้ทุกส่วนของร่างกายจริงนะฮะ เอ้าว่าไป
อะไรคะ
ฮะ
ให้พี่บอยทำบ้างอ่ะไป
พี่บอย เดี๋ยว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 ใน
มามานะมานะ นี่นี่นี่
ในเมื่อเขา request มา
เคยรักกันบ้างไหมฮะ
เฮ้ย
เออแล้วจะไป request จะทำอะไร
เฮ้ย
ไม่ได้
เดี๋ยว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 
พอ
พอ
แม่พอทำแล้วเอาใหญ่เลยนะ
แม่ เอา
คางคกออสเตรเลียกระโดด
ขึ้น intro เลยฮะ พอแล้ว
พลาดพลาด
เอาเอาพี่พาดเอาพี่พาด one two three go
เร็วเร็ว
ก็มาทำไม่เป็น
พลาดพลาดเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที่ขออีกที่ทำไงพี่ทำไงเมื่อกี้มองเห็นไม่ชัดขออีกที่ขออีกที่
มาครับช่างมันเถอะไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ขอที่เดียวขอเดียวเดี๋ยวเต้นตาม
ไม่เอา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 แล้วพอเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเต้นตามเดี๋ยวเต้นตาม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพลาดไม่เล่นกูไม่ต้องเล่น
โกรธโกรธ
ดูโกรธใจใจมีแค่นี้เปล่าปีใหม่ไทยเว้ย
ดู ดูโกรธ เอาเอาพี่พาดพี่พาด
ไม่ใช่ก็จะเต้นอยู่แต่ถามว่ามันเต้นยังไงเต้นให้ดูรอบหนึ่ง
นี่ไง อย่างนี้
เต้นให้ดูรอบนึงใช่ไหมเอ้ามาดนตรีมาเอ้า
รอบหนึ่งรอบหนึ่ง มา
เอาพลาด
มา One more time ได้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  โอเคพี่บอยเราเห็นความพยายาม
พอแล้วพอแล้ว
ของพี่พลาดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอเค พอ
เอาอีก เอ๊ะนี่ก็ชอบดูอะไรตลกตลก นี่เขาเป็น เอเอฟเขามาหน้าตาดีๆเขาไม่ได้ตลกกัน
ไม่เดี๋ยวก่อนอันนี้พูด พูดจากใจจริงเลยนะ
อ่า
ถ้าทำได้อะเต้นให้ดูแล้ว ถามว่าพลาดคนอย่างพลาดทำอะไรได้
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วยาวมันยาวกว่านี้เลย
ไม่อยากอยากให้เขารู้จริงเฮ้ยเต้นถ้าเต้นไม่ได้เนี่ยถ้าเต้นได้เนี่ยทำให้ดูไปนานแล้ว
เดี๋ยวจะไปทะเลาะกับครูเป็ดเลย
แล้วทำไมจะต้อง
ไปทะเลาะกับครูเป็ดเลยเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะก็ก็ก็พี่เต้นได้พี่ก็เต้นดีๆเออเราถนัดร้องเพลงเราก็ร้องไปดิคนเรามันถนัดไม่เหมือนกันนี่ทำไมต้องมานั่งโวยวายเฮ้ยพลาดไม่เต้นพี่ก็ไม่เต้นมันอะไรเนี่ย
พี่
หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยพี่พี่พี่ขึ้นพี่ขึ้นเพลงธีมพี่ขึ้นเพลงธีมดีกว่าเพลงธีม
ตีมตีมตีมสมานฉันท์กันนิดนึงอ่า
สมานฉันท์หน่อย
อ่า
ไม่ไหวแล้วสักพักตีกันจริงๆเนี่ย
ปากเค็มอ่ะ
เฮ้ยคนเรามันเกิดมามัน
พอ พอแล้ว